ไปปรุงเผ็ดข้างนอกถ้าหนูไม่ปรุงเผ็ดหนูสามารถใส่พริกลงไปในตัวซอสได้เลย แม่แต่งตัวสวยแบบนี้แม่ไป cover อะไรเพลงไปทำ music เพลงของน้องมิมเขามาเขาให้ไปเนี่ยแต่งหน้าสวยๆแบบนี้แม่แม่แต่งเสร็จแล้วเมื่อคืนแม่ถ่ายงานนะเช้ามาแม่ตื่นมาแม่สวยเลยแม่ถ่าย YouTube ต่อได้เลยเห็นไหมสวยงามเพลงอาโนอะไรเขาเนี่ยอาโนอยู่ในเวเว coming back อะไรเนี่ยประมาณนี้ลูกหนูไปเปิดดูเองนะน้องมิมน้องมิมเมนูอะไรเอ่ยหน้าตาคุ้นๆทำไมมันอลังการงานสร้างจัดเต็มขนาดนี้เย็นตาโฟผัดแห้งคิดถึงอารมณ์สุกี้เรากินสุกี้แห้งได้แล้วใช่ไหมมีแล้วกินแล้วแต่วันนี้แม่อยากมาทำเย็นตาโฟแห้งให้หนูกินนี่เลยเย็นตาโฟก็ต้องมีเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่เย็นตาโฟผักบุ้งไทยอวบๆขาวๆอย่างนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนเครื่องประดับของแม่วันนี้แม่จัดเต็มอลังการงานสร้างมีทั้งหื้อก๊วยลูกชิ้นดับบี้ลูกชิ้นกุ้งอันนี้แมงกะพรุนปลาหมึกกรอบกุ้งสดปลาหมึกสดอันนี้แม่ลวกมาทุกสิ่งอย่างแล้วส่วนอันนี้ก็เนี่ยปลาเส้นอันนี้ก็ลูกชิ้นปลาแม่จัดเต็มหนูดูเอาละกันหนูไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนแม่นะส่วนผสมแล้วทีนี้ก็มาดูเครื่องปรุงซอสซอสเย็นตาโฟมีขายทั่วไปน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำส้มสายชูแล้วก็พริกกระเทียมน้ำซุปน้ำมันพืชแค่นี้เองวิธีทำก็ไม่ยากเลยคิดถึงอารมณ์สุกี้แต่มันจะยากที่ตรงเทคนิคว่าเราจะทำยังไงให้ผักบุ้งเรากรอบและเขียวแล้วไม่ดำเดี๋ยวไปดูวิธีการผัดของแม่เลยว่าเอ๊ะทำยังไงนะไฟแรงระดับไหนมันมีเทคนิคอะไรทำไมจะต้องแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยหนูหั่นผักบุ้งแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะลูก นี่แช่น้ำเย็น นี่ นี่แบบนี้เลย อืม แช่แป๊บหนึ่งแล้วก็พอให้มันสะดุ้งความเย็นหนูก็เอาขึ้นเลยอันนี้มันสะดุ้งหรือยังมันไม่สะดุ้งแล้วแม่เริ่มสะดุ้งแล้ว อ่านี่มันสะดุ้งแล้วกระเด้งขึ้นมาน่ะมาเรียกมันสะดุ้งเออจะสะดุ้งจะกระเด้ง อ่ะ เด้งไหมแป๊บเดียวเด้งเด้งได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไปผัดกันเลยจ้าเย็นตาโฟผัดแห้งของแม่เป็นยังไงมาดูมาดูมาดูเร็วๆเข้า เอานะนี่ เจียวกระเทียมก่อนเลยจ้า นี่เลยเจียวให้เหลืองๆแบบนี้นะเหลืองแค่นี้พอนะลูก เราตักขึ้นเลย ตักกระเทียมขึ้นไม่ต้องหมด ให้มันอยู่ในนี้ จากนั้นยกกระทะขึ้นอย่างนี้นะเดี๋ยวกระเทียมไหม้เราจะเอาน้ำมันตัวนี้มาทำเป็นซอสใส่ซอสเย็นตาโฟลงไป ซอสเย็นตาโฟอันนี้มันไม่สำเร็จรูปนะเดี๋ยวนี้มันจะมีสำเร็จรูปเหมือนที่แม่บอก หนูก็ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไป จากนั้นหนูใส่น้ำตาล หนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งน้ำส้มสายชูครึ่งหนึ่ง ตีให้ส่วนผสมอันนี้มันเข้ากันมันจะเป็นซอสเย็นตาโฟ มันยังไม่มีรสเผ็ดนะมันจะเป็นสามรสมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนี่เขาเรียกซอสเย็นตาโฟ จากนั้นได้ซอสเย็นตาโฟเรียบร้อยแล้วใส่ผักบุ้งลงไปเลย หนูทำนี้นะ เทคนิคเหมือนที่แม่บอกปิดฝา ให้ผักบุ้งเนี่ยมันสุกทั่วเสมอกันมันจะไม่สุกบ้างไม่สุกบ้างดิบบ้างสุกบ้างมันจะดำแต่ถ้าเราปิดฝาอย่างนี้ไอมันจะลงไปไอน้ำที่อยู่ที่เราปิดฝาเนี่ยมันจะลงไปพอลงไปปุ๊บมันจะช่วยให้นี่ ผักบุ้งเราเขียวเสมอกันเดี๋ยวก็ดูนะมันเขียวนานด้วยอันนี้ต้องผัดเยอะแล้วล่ะตอนแรกว่าจะผัดนิดเดียวแม่ใส่ซอสซะเยอะเลยทีนี้ก็คงจะแบบคงจะหมดครึ่งโลอ่ะประมาณนั้น นี่ใส่เส้นลงไปเลยจ้าตอนแรกว่าจะทำนิดเดียวลูกโอ้โหผู้ชมเยอะไง หนูลองไปทำดูนะอร่อยอร่อย ผัดลงไปเลยจ้า หนูก็ใส่ไปเลยหนูอยากใส่ อะไรก็ใส่ลงไปใส่อะไรก็ใส่ลงไปใส่ลงไป กุ้งใส่กี่ตัวดีหมึกใส่กี่ตัวดี นี่เรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้หนูผัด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 ออกมาแล้วเดี๋ยวหนูก็ ไปปรุงเผ็ดข้างนอกถ้าหนูไม่ปรุงเผ็ดหนูสามารถใส่พริกลงไปในตัวซอสได้เลย วันนี้แม่ขออนุญาตไม่ปรุงรสในนี้มันมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานอยู่แล้วถ้าหนูอยากจะเพิ่มพริกป่นอยากจะเพิ่มพริกดองอยากจะเพิ่มอะไรอันนั้นตามใจหนูกินแบบนี้เลยอร่อยอร่อยเออแม่ลืมบอกว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยไอ้พวกเครื่องประดับพวกนี้เราลวกไว้ก่อนนะลูกลวกไว้ให้เรียบร้อยเวลาที่เราจะไปใส่ผัดนะเราก็ขยมขยมมันนิดเดียวพอแม่ชอบกินลูกชิ้นกุ้งแม่เลยเลือกที่จะกินลูกชิ้นกุ้งหนูจะกินอะไรคุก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 เข้าหากันนะ อืมกระเทียมเจียวที่เจียวเมื่อกี้นี่ราดไปบนนี้เนี่ยเห็นไหมอืมอร่อยอ่ะ ถ้าแซ่บอีกนิดนะด้วยการปรุงนะ จะยิ่งเลิศแต่แม่ ไม่ปรุงวันนี้แม่เจ็บปากบอกเลย แซ่บแซ่บ บอกเลยว่าถูกใจแม่มากอร่อยจริงรสชาติของเส้นนะมันมีความเป็นหวานหวานเปรี้ยวๆตบด้วยเค็มนิดหน่อยคืออร่อยเลยอร่อยมากคือถ้าเราได้คลุกเราได้ปรุงรสไปนะแม่บอกเลยว่าอร่อยฉ่ำๆแต่วันนี้แม่ขออนุญาตไม่ไม่ฉ่ำกับมันแม่เจ็บแก้มแม่เป็นแผลเหมือนที่บอกอย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วให้กำลังใจแม่หน่อยนะแม่จะได้หาเมนูอะไรอะไรแปลกๆใหม่ๆมาทำให้พวกหนูดูด้วยเคล็ดลับต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะหนูต้องให้กำลังใจแม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆๆให้แม่ด้วยนะบ๊ายบาย Hey me เออ show me show me แล้วก็ อะไรอีกอย่าง I know อู้หลายอย่างเมื่อคืนนี้ก็จะเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะกลับมาตีอะไรก็ไม่รู้แหละแบบพอตื่นมาก็สวยเลยอ่ะถ่าย YouTube ได้เหมือนที่บอกไปแล้วกับข้าวกับตาอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กับข้าวกับตาอยากเห็นแม่อยากรู้ว่าแม่ทำอะไรแม่ on ทุกอาทิตย์ขอบอกว่า on ทุกอาทิตย์นะจ๊ะกดเข้าไปดูแม่ตาเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความ เอ่อรู้สึกดีๆที่มีให้หนูเพราะว่าลูกค้านำมาบอกแม่ที่ร้านว่าขอพูดหน่อยว่าเนี่ยเออ แม่ตาเดี๋ยวนี้เวลาเจอไม่ค่อยยิ้มบางทีแม่ไม่เห็นลูกหนังตาแม่มันตกแม่มองไม่เห็นยังมีความรู้สึกดีๆกับทุกคนนะลูกนะบ๊ายบาย